เรามาดู Forza คันนี้ครับทำอะไรไปบ้าง ตั้งแต่ป้ายแดง ออกมาเริ่มแรกก็ เปลี่ยนชามครับ ไล่เม็ดครับ ใส่ลิ้นตั้ง อันนี้ขยายเป็นสามเก้าครับ ปากสามเก้าก็มีผ่าท่อนะครับ เรามาดูแรงม้าเดิมๆ ตั้งแต่ป้ายแดงที่ที่เทสไว้ครับ แรงม้าเดิมๆมีอยู่ ยี่สิบแปดจุดแปด นี่ครับ จากเทสจากไดโนแม็กครับ หลังทำตอนนี้มีอยู่ สามสิบหกจุดสี่ ครับ เครื่องแต่เครื่องมันยังไม่ได้แกะครับ เครื่องเดิมๆ แคมเดิม เครื่องเดิมไม่เคยแกะ